เออ วันนี้ผมบอกกูเลือกเป็นแบบนี้เพราะกูไม่ต้องการเป็นนักการเมืองแล้วกูไม่ต้องการอยู่ในสังกัดของใคร ครับ กูอยากจะทำอะไรตามใจกู ถ้ากูเป็นนักการเมืองกูต้องมาทำตามไอ้มารยาทส้นนี่เหรอ กูไม่เห็นนะว่าผมเข้าไปในสภาไปในกรรมาธิการนะ ทำไมกูจะต้องทำตามกติกาในเมื่อกูไม่เห็นด้วยกับกติกา แล้วตั้งกรรมการสอบถึงไหนแล้วคุยสอบบางทีดิ กูไม่เห็นมีคุยเลยเลยไอ้สัตว์ เออ กูไม่เห็นจะมีคุยเลยกรรมาธิการคุยอะไร ก็กูไม่ชอบวิธีการแบบนี้ ทำไมกูจะต้องทำตามกติกาในเมื่อกติกามันหัวคุยอ่ะเข้าใจป่ะ เออ กูไม่เข้าประชุมก็ได้แค่กรรมาธิการไอ้สัตว์เงินเดือนก็ไม่ได้ด้วยเสียเวลาเปลืองน้ำมันกูอีกไปประชุมแล้วไม่ได้ส้นตีนเราจะไปประชุมทำเหี้ยอะไร อ่า เอานี่มาสอบดิสอบจริยธรรมกูเลยมีคุยอะไรบ้าง ไอ้พวกที่เป็นคณะกรรมการอะไรนะจริยธรรมพวกมึงมีจริยธรรมหรือเปล่า กูแค่พูดไม่เพราะเว้ยแต่กูไม่เคยทรยศประชาชน พวกมึงไอ้สัตว์อ้างตัวเป็นคนมีจริยธรรมมีคุณธรรมแต่พวกมึงไม่รักษาสัญญากับประชาชนคุย อย่าสะลึ่งกับกูไอ้สัตว์ กูไม่สนใจอยู่แล้ว กูบอกกูต้องการเป็นมาร์คพิบูลต่อไปนี้กูจะเป็นมาร์คพิบูลกูไม่เป็นนักการเมือง ไอ้เหี้ย มึงไม่ต้องมาบอกมาร์คลงอ่ะกูไม่ลงอ่ะจะมีปัญหาป่ะ สัตว์ กูไม่ชอบอ่ะ กูไม่ชอบการเมืองส้นตีนแบบนี้อ่ะ <laughs> เล่นกับกูเหรอเล่นกับกูเหรอ กูบอกแล้วไงวันนี้กูคือมาร์คพิทบูล กูจะเป็นมาร์คพิทบูล กูจะไม่ยอมเป็นนักการเมือง และไอ้พวกนั้นมึงไม่ต้องมาเถียงกับกูหรอกมึงไม่มีทางเถียงชนะกูหรอก ถ้าพวกมึงเคยตบัดสัตว์มึงเคยโกหกมึงเคยตอแหลมึงจะมาเถียงสู้กูได้ไง เออ สู้กูได้ไง โอ้ รับเรื่องสอบสสเต้ มึงไงมึงจะกูกับเต้ทะเลาะกันนะกูไม่สนอยู่แล้วโกรธก็โกรธไปเด็ก กูจะแคร์เหี้ยอะไรล่ะ กูเข้าไปทำงานเพื่อประชาชนกูไม่ได้ไปรับใช้ใครไอ้สัตว์กูเห็นอะไรที่เป็นประโยชน์กับประชาชนกูก็กวนส้นตีนเนี่ย เออ ปีดาเป็นไงมีปัญหาเปล่า ตำแหน่งที่ผมจะรับต่อไปเนี่ยไม่ใช่ตำแหน่งสส ถ้ากูจะเป็นกูเป็นรัฐมนตรีแม่งเลยสัตว์ นะ นะ เออ วันนี้นะ วัฒนธรรมเฮงซวยเนี่ย สภารั่วประชาชวนก็ไม่เห็นทำเหี้ยอะไรเลย เป็นประธานสภาเสียเปล่า คุยเซฟแอดหลีกภัย นะครับทำไมไม่ดำเนินการเลยครับคุณเป็นประธานสภาสภารั่วตาบอดเหรอคุณชวน นะ นักการเมืองอย่างคุณเหรอก็แค่นักการเมืองบอกแล้วไง เออ มาร์คมีดีอะไรก็มาร์คก็มีนิ้วเนี่ย เออ พวกเราเป็นประชาชนครับวันนี้ประเทศนี้ปกครองในระบอบประชาธิปไตยดังนั้นประชาชนต้องเป็นใหญ่ไม่ใช่สส เออใช่ไหม ระวังใบมีดโกนมาเลย กล้าแลกกับมาร์คหรือเปล่า <laughs> มีดโกนเหรอโธ่ตอนนี้เฉือนอะไรก็ไม่เข้าแล้วนะครับนะ นะ มีดโกนเหรอโด พื้นๆเด็กๆงั้นๆแหละไม่มีหาหรอก ถ้าเราไม่มีพวกหนุนนี่ นะพวกเราเหมือนกันวันนี้ฟังผมนะ ถ้าคุณยังยอมเป็นนักการเมืองหลอกกันคุณเสียเวลาอย่ามาฟังผมเลยครับเสียเวลา ไปไหนก็ไปดีกว่านะ เชื่อใครก็เชื่อได้อย่าเชื่อนักการเมืองจำไว้ ต้องบังคับให้นักการเมืองทำงานเนี่ยไม่ใช่นักการเมืองมาสั่งเรา เออ วันนี้แหละกูเนี่ยจะเป็นหนามยอกอกนักการเมืองทุกคนแล้วนะ เออ เมื่อกี้ผมพูดเรื่องทักษิณค้างไว้ว่า นะครับ การเมืองเป็นระบบส้นตีนน่ะ วันหนึ่งทักษิณคิดเกมใหม่ใช่ไหม ท้ายสุดทักษิณคือผู้ชนะ เลือกตั้งชนะอย่างถล่มทลาย วันนี้การเมืองไทยก็ส้นตีนเหมือนเดิมคือมึงไม่คิดที่จะบริหารประเทศชาติมึงคิดแค่จะเอาชนะทักษิณคุย นักการเมืองฮุกคุยประเทศนี้ไอสัตว์ วันนี้ที่มึงคุยกันทุกวันเนี่ยมึงแค่ต้องการจะชนะทักษิณ นายประยุทธ์เนี่ยก็เหมือนกันวันนี้ที่คิดอยู่ทุกวันเนี่ยไม่ได้คิดอะไรนอกจากการจะเอาชนะทักษิณ นะ ไอ้ที่มึงจะอะไรนะบัตรเลือกตั้งสองใบสามใบส้นตีนเลยเนี่ยมึงไม่ได้จะให้ประชาชนมีความเป็นอยู่ดีหรอกมึงจะเอาชนะทักษิณ วิธีเอาชนะทักษิณนี่มันโคตรง่ายกูจะบอกให้ นะครับ นะ มึงแค่ทำให้ดีทักษิณมึงก็ชนะแล้ว แต่ถ้ามึงยังด่าทักษิณอยู่มึงไม่มีทางชนะ จำแต่กะลาหัวไว้นะไอ้พวกกระจอก เขาไม่อยู่ต้องสิบกว่าปีมึงเอาชนะเขาไม่ได้เลยเหี้ยมึงมันกระจอกไง มึงมันไม่มีฝีมือไงวันนี้มึงจะเอาชนะทักษิณด้วยกติกาพ่อมึงไอ้สัตว์มันเล่นฟุตบอลเนี่ย มึงควรชนะก็ด้วยฝีตีนไอ้สัตว์ไม่ได้ชนะด้วยกรรมการ ทำไมถึงกลัวทักษิณก็มันโง่ทักษิณไง มันโง่ทักษิณไงมันกลัวทักษิณไงถ้ามันเก่งกว่าทักษิณมันจะกลัวทักษิณทำไมล่ะ วันนี้มันพยายามจะเอาชนะทักษิณมาตั้งกี่ปีทักษิณก็ไม่อยู่ประเทศนี้มันต้องกี่ปีมึงเอาชนะเขาไม่ได้ไง วันนี้มึงดูเลยวิธีการที่เขาจะเอาชนะทักษิณก็ทำอยู่อย่างเดียวคืออะไรเขียนกติกา <laughs> เพื่อจะเอาเปรียบทักษิณไอสัตว์ทักษิณเขาไม่ได้อยู่ในประเทศนี้แล้วนะเว้ย มึงเห็นกูใส่เสื้ออะไรป่ะ ใส่เสื้อแดง เออ งั้นกูจะบอกให้มึงจะเอาชนะทักษิณง่ายนิดเดียวมึงทำให้ดีกว่าเขาก็พอแล้ว มึงเอาชนะใจประชาชนได้ได้ แต่ไม่ใช่เขียนกติกาโกงเขา มันกระจอก ที่พวกมึงทะเลาะกันที่มึงเหยียดแดกหาข้าวเนี่ยเพียงแค่อะไรต้องการชนะทักษิณ มึงไม่ได้เอาต้องการชนะความยากจนของประชาชน มึงมันกระจอก ไอ้พวกพรรคเล็กพรรคน้อยเนี่ยมันไม่ได้สู้เพื่อประชาชนมันสู้เพื่อปากท้องมันเอง พอเขาไม่ชวนแดกข้าวก็งอน พอก็เคาะกะลานี่กระดีกระดารีบเข้าไปกันหมดเลยไหม โอ้ คนพวกนี้จะมีอุดมการณ์ส้นตีนอะไร เดี๋ยวผมจะใส่เสื้อก้าวไกลมาไล่ก็ได้ไม่เห็นจะมีปัญหาเนี่ย ผมมีทั้งเสื้อก้าวไกลพอดีเสื้อตัวนี้เขาให้มาอีกตัวนึง เขาเห็นว่าทำไมหนีนี่ม้าไม่ค่อยใส่ใส่ได้ไงพี่มันมีตัวเดียวอ่ะ ส่งซักทีแม่งกว่าจะกลับมาทีเป็นอาทิตย์ แค่เอาทหารเข้ามาเหรอ ไอสัตว์ใครจะเอาเข้ามาได้ ทหารมันมาเอง เนอะ ถ้าเอาทหารเข้ามาได้กูกูบอกให้ทหารปฏิวัติหน่อยสิ ถ้ากูสั่งได้กูสั่งไปแล้ว ควายมึงไอ้เหี้ยมึงก็วนเวียนอยู่เรื่องเดิมใครเอาทหารก็มาทหารก็มาไอ้สัตว์ มึงไปจูงมันมาได้เหรอเขาจะมาเข้ามาเองไอ้สัตว์ มึงเห็นมากี่ครั้งเนี่ยมันจะมาไม่บอกมึงล่วงหน้าหรอกไอ้เหี้ย กูไอ้พวกมึงก็เป่านกหวีดเป่านกหวีดกูเป่าให้ตายหาก็ไม่มาหรอกไอ้ควาย พอทีเลยวัฒกรรมเดิมๆมึงไม่เบื่อมั้งเหรอ มึงคิดมุกใหม่ๆดิ โอ้ หมิ่นไทยศรีวิไลหมิ่นควยอะไรไทยศรีวิไลกูบอกกูคือความภูมิใจกูนะ มันคือช่วงเวลาที่สวยงามระหว่างกูกับไทยศรีวิไลกูไม่อยากให้ใครมาทำลาย หมิ่นควยอะไรบุญมา ไอสัตว์พวกมึงแม่งไม่มีเหี้ยอะไรนะมีแต่วาทกรรม น้องๆในไทยศรีวิไลทุกคนไอ้สัตว์ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับกูเลย ตอนที่กูอยู่เขาก็ดูแลกูดีทุกอย่าง มึงไงมาตอกเสี้ยมเป็นเหี้ยอะไร เออบุญมาเป็นควยอะไรกัน เออบุญมาเป็นควยอะไร ไอ้พรรคเล็กอะล่ะไอ้สัตว์รวมทั้งไทยศรีวิไลด้วยสัตว์มันทำเพื่ออะไรเพื่อประชาชนหรือเพื่อตัวมันเอง ไอ้ควยมึงต้องยอมรับความจริงอันเนี้ย ไอ้ไทยศรีวิไลมึงสัญญาประชาชนได้ว่าไง เออ ตอนมึงหาเสียงมึงพูดว่ายังไง ถ้ามึงบอก